ใส่ขอเบิ่งหน้าเด้อ ขอเบิ่งหน้าในช่องยูทูบตัวนี้เด้อ สถุลกูยังกล้าเขียนลงไปนะ ภาษาอีหยังเนาะ รายชื่อสถุล สถุลนี่หนักเติบเด้อ ที่กูเขียนลงไปนี่ เข้าใจไหม คำว่าสถุลเนี่ย ขออนุญาตสูบยาก่อน แล้วทีนี้บักเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ที่กี้กูวาดรูปถิ่มไว้นี่ กูโค้งคำนับมึงเด้ แล้วก็บัก มันชื่อว่าอีหยังก่อนนะ บัก บ่แม่น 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 บักไม้ล้ม บักไม้ล้มนั่นคือกัน สมมุตินี่ ดัชนี นิ้วอรหันต์น่ะ ถวัลย์ดัชนี กูโค้งคำนับเด้ โค้งคำนับสมุดเล่มนี้เด้ กูให้เกียรติซุมสูเด้น่ะ ถ้าสูบ่ให้เกียรติกู กูบ่ให้เกียรติเด้น่ะ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหม นั่นล่ะ เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ เข้าใจไหม แล้วก็ดัชนีอรหันต์ บักไม้ล้มให้เกียรติกู กูให้เกียรติคือกันเด้น่ะ เด้อ เข้าใจไหม เพราะว่ากูจะไปไล่เบิ่งหน้ากูด้วย บักใดว่ามันคือกล้าปรับอัตโนมัตินะ คนไทยเด้เนี่ย คนไทยเด้เนี่ย มึงเรียนจบหยังมาเฮ้ย มึงเรียนจบอีหยังมา มึงเรียนจบอีหยังมา ฮะ กูปรับอัตโนมัติเด้เนี่ย เข้าใจไหม เข้าใจไหม เด้อ กูพิมพ์ลงไปแล้วแม่ง เข้าใจไหม กูส่งเป็นเอกสารเลยเด้ กูเปลี่ยนเลยเด้ ก่อนที่ฮอดบ้านมึง ของกูนี่แหล้ว ว่าให้เมียกูเด้ กับลูกกู เข้าใจไหม ฮอดบ้านเด้น่ะ เข้าใจไหม เด้อ